เลิกมองลอดแว่นให้เสียบุคลิกได้แล้วนะคะ วันนี้เรามีวิธีแก้ให้ค่ะ เพียงแค่ใช้เลนส์2ชั้นออโต้ตัวนี้ สามารถใส่อ่านหนังสือเล่นมือถือ ใส่เดิน ใส่ขับรถ โดยไม่ต้องสลับแว่นไปมา หรือมองลอดแว่นให้เสียบุคลิกอีกต่อไปค่ะ แว่นตัวนี้จะเป็นเลนส์2ชั้นออโต้นะคะ ในร่มจะเป็นเลนส์ใส พอออกแดดเลนส์จะเปลี่ยนเป็นสีเทาดำ ตัววัสดุกรอบแข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ ขาเขาจะเดินด้วยลวดนะคะ สามารถดัดงอได้แบบนี้เลยค่ะ แข็งแรงทนทานแน่นอน ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์คำว่าสนใจไว้ได้เลย แต่ถ้าใครไม่ทราบค่าสายตานะคะ สามารถคอมเมนต์อายุไว้ได้เลยค่ะ เรามีวิธีประเมินค่าสายตายาวคร่าวๆตามอายุให้นะคะ วัสดุกรอบของเขานะคะ แข็งแรงทนทาน และสามารถยืดหยุ่นได้แบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ แว่นรุ่นนี้จะเป็นรุ่น IRON สามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าสีเหลืองมุมล่างซ้ายมือในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ